าสุด นะครับ กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกา หรือว่า Commerce Department นะครับโดยการนำของโฮเวิร์ด ลุตนิกเนี่ยนะฮะซึ่งเป็น รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์คนใหม่นะครับในรัฐบาลของทรัมป์ 2.0 เนี่ย ก็ได้มีหน่วยงานในกระทรวงนี้ที่มีชื่อย่อว่า BIS ก็คือ Bureau of Industry and Security นะครับหรือว่าสำนักงาน เกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมและก็ความมั่นคงนะฮะ เขาก็ได้ขึ้นบัญชีดำ นะฮะ ออกมาอีกประมาณสัก 80 หน่วยงานแล้วก็บริษัทนะ
โอ้ของใครครับ
นะครับกว้างขวางมากนะครับ ก็คือมีทั้งประเทศอย่างแอฟริกาใต้ UAE อิหร่านหรือแม้แต่ไต้หวันก็โดนด้วยนะ
โอ้โหโดนหมดเลย
ครับแต่ว่าที่โดนหนักที่สุดส่วนใหญ่มันก็จะเป็นบริษัทจีนหรือว่าหน่วยงานของจีน นะครับ
ครับ
ก็คือการมีการดำเนินการอย่างเข้มข้นยิ่งขึ้นโดยกล่าวหาว่านะครับ การที่จะไปติดต่อกับจีนในเรื่องของนะครับ quantum computing ก็ดีเรื่องของ AI ก็ดีอะไรก็ดีนะครับนะ อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับนะเรื่องของ supercomputing อะไรทั้งหลายนี่นะฮะนะครับทั้งหลายเนี่ย
ครับ
อาจจะทำให้จีนเนี่ยมีความเข้มแข็งและได้ความมั่นคง นะหรือว่าชาติอื่นๆที่เป็น ชาติที่อเมริกามองว่าเป็นศัตรูของตัวเองนะฮะอย่างอิหร่านก็ดีนะอย่างตอนนี้ก็มีแอฟริกาใต้ด้วยก็ดูเหมือนว่าจะกลายเป็น นะครับถูกหมายหัวจากทรัมป์นี่มากเลยในขณะนี้นะฮะนะครับก็เป็นไงครับเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย ต้องขึ้นบัญชีดำต่อ นะฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่าปฏิบัติการนะครับที่เราเรียกว่าอะไรครับ เมืองทะลวงป่า
เมืองตะลงป่าเลย
ของ ผู้นำสหรัฐอเมริกานะ
ครับ
จะมีการดำเนินการอย่างเข้มข้นอย่างจริงจังเพิ่มมากขึ้นทำไมผมก็เรียกมันเป็นเมืองทะลวงป่าครับเมืองก็คือบรรดาชาติพัฒนาแล้วไง
เออทำไมเป็นเมืองตะลงป่า ครับ
ที่ไปกระทำต่อป่าก็คือบรรดาชาติกำลังพัฒนาทั้งหลายอย่างกรณีจีนก็ดีนะครับหรือว่าอิหร่านก็ดีUAE ก็ดีทั้งหลายเนี่ยยังถือว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนาอยู่ไหมครับนะครับฉะนั้นแล้วเมืองทะลวงป่าเนี่ยมันมีการดำเนินการมาตามลำดับแล้วก็กล่าวได้เลยว่า ผู้นำที่เป็นตัวการใหญ่ในการนำไปสู่ ยุทธศาสตร์แบบเมืองทะลวงป่านะครับที่ใช้อย่างเข้มข้นมากขึ้นนะครับตั้งแต่สมัยทรัมป์ 1.0 นะฮะแล้วก็ต่อมาก็รับลูกด้วยโจไบเดนนะครับแล้วก็มาถึงไอ้ทรัมป์ 2.0 นี่นะฮะส่วนจีนใช้ กลยุทธ์อะไรในการแก้เกมมาคุณยศครับ
เออใช้กลยุทธ์อะไรครับ
เขาใช้กลยุทธ์ การใช้การจรยุทธ์ครับ
อืมจริง
สงครามกองโจรสงครามจรยุทธ์นะฮะซึ่งอันนี้นะครับถ้าบรรดาการปฏิวัติสังคมนิยมจะรู้จักดี
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ของไม่ว่าของใครก็ตามนะของเวียดนามโดยการนำของ นะครับลุงโฮนะครับนะ
โอ้ โฮจิมินห์
ของจีนโดยการนำของประธานเหมานะครับนะฮะแล้วก็อีกไม่รู้กี่ชาติกี่ชาตินี่นะ
เชกูวาร่า ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาชาติในลาตินอเมริกาเนี่ยเราไปไล่ดูก็จะเห็นเลยว่ามันจะมี เรียกว่าวีรบุรุษของคนในกลุ่มนี้นะฮะวีรบุรุษของคนกลุ่มที่เป็นปฏิวัติสังคมนิยมเนี่ยนะฮะ
สงครามกองโจรนะ
แล้วก็เห็นเชกูวาลาก็ดีนะครับนะหรือว่าฟิเดลคาสโตรทั้งหลายเนี่ยนะฮะพวกนี้ถือว่าเป็น
เชกูวาร่า อ่า
ผู้ที่ใช้อะไรครับ กลยุทธ์ในการจรยุทธ์นะครับและก็สงครามกลองโจร นะก่อนที่จะตั้งฐานที่มั่นขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับ
อืม
คู่ต่อสู้หรือว่าศัตรูของตัวเอง ส่วนกรณีของชาติพัฒนาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติในโลกเสรีนะฮะแต่เสรีในเครื่องหมายคำพูดนะครับนะที่นำโดยสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ใช้ยุทธศาสตร์เป็นไงครับก็คือเมืองตะลุยป่าหรือว่าเมืองทะลวงป่านะครับก็คือพยายามทำให้ป่าทั้งหลายเนี่ยที่ทำท่าจะขึ้นมายืนหยัดต่อสู้กับเมืองนี่นะฮะก็จะต้องล้มหายตายจากนะแต่ว่าเราก็จะเห็นแล้วว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เมืองเป็นฝ่ายพังหรือว่าป่าเป็นฝ่ายพังครับคุณผู้ชมครับนะในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าแน่นอนเลยก็คืออะไรครับเราก็เห็นว่า ปฏิบัติการจริงๆจังๆมันเริ่มต้นตั้งแต่สมัยของรัฐบาลของทรัมป์ 1.0 นะฮะ เพราะอะไรครับเพราะปีแรกเนี่ยที่จีนถูกขึ้นบัญชีดำโดยประธานาธิบดีทรัมป์ในขณะนั้นนะฮะปีก็คือ 2018 นะก็มีการขึ้นบัญชีดำบริษัทจีนสัก 11 บริษัทด้วยกันนะแล้วก็มาถึง 2019 อันนี้หนักเลยแต่นี่เป็นการ ทำสงครามเย็นทางด้าน เทคโนโลยีกับจีนอย่างแท้จริงนะมันได้ปรากฏออกมาให้เห็นแล้วตั้งแต่ปี 2019 เพราะอะไรครับ เพราะนอกจาก 40 กว่าบริษัทที่สหรัฐอเมริกาขึ้นบัญชีดำบริษัทของจีนแล้วเนี่ยมันยังรวมเอาบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีน ที่ติดร่างแหเป็นครั้งแรกในปี 2019 เนี่ยคือบริษัทอะไรครับคุณครับ
บริษัทอะไรครับ
ก็คือหัวเว่ยไงครับ
โอ้
ปรากฏว่าหัวเว่ยเนี่ยก็ถูกเล่นงานตั้งแต่ปี
หนัก
2019 นี่แหละนะแล้วก็นอกจากเล่นงานบริษัทหัวเว่ยขึ้นบัญชีดำไม่ให้หัวเว่ย มาลงทุนในสหรัฐอเมริกามาประกอบการในอเมริกาไม่ให้บริษัทของอเมริกาเนี่ยไปปฏิสัมพันธ์กับหัวเว่ยนะครับและไม่ใช่เพียงเฉพาะหัวเว่ยอย่างเดียวครับบริษัทลูกๆหรือว่าพันธมิตรของหัวเว่ยทั้งในและนอกประเทศกว่า100บริษัทติดร่างแหตามไปด้วยก็คือไม่ให้บริษัทของอเมริกันหรือว่าบริษัทที่เป็นพันธมิตรอเมริกาเนี่ย
โดนหมด
ไปเลยครับ ไปทำธุรกรรมด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกรรมที่เกี่ยวพันกับไอ้ เทคโนโลยีชั้นสูงเกี่ยวกับเรื่องของ IT Information Technology เนี่ยนะฮะกับฉะนั้นปี 2019 เนี่ยก็เป็นเรียกว่าเลยครับเป็นสงครามเย็น อย่างเป็นทางการนะครับที่มีการ กระหน่ำจีนโดยการนำของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะฮะ
ครับ
และปี 2020 ปีสุดท้ายของทรัมป์ครับก่อนที่ทรัมป์จะลงจากตำแหน่ง เพราะว่าปี 2020 มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีใหม่ที่สู้กันระหว่างทรัมป์กับโจไบเดนแมงจำได้ไหมฮะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าไปครับก็ขึ้นบัญชีดำบริษัทของจีนเนี่ย อีกร่วม110บริษัท
โอ้
ใน 2020 นะฮะทุ่นทวนเลยนะฮะนะครับและไอ้ล็อกในปี 2020 เนี่ยไอ้ SMIC SMAIC นะฮะ ก็ติดร่างแหตามไปด้วย
โอ้ครับ
SMIC นี่มีความสำคัญยังไงต่อการผลิตชิป ในจีนครับคุณผู้ชมครับ
อ้าว สำคัญยังไงครับ
SMIC มันก็คือ TSMC ของจีนนั่นเอง
อ๋อ เหมือนกับ TSMC นะฮะ
ใช่ไหมครับ ก็คือเป็น foundry เป็นบริษัทรับจ้างผลิตชิปที่ใหญ่ที่สุดของจีนและตอนนี้ก็โอ้โหถ้าไม่ถูกขึ้นบัญชีดำนะครับผมว่าโอ้โหปัจจุบันนี้นะฮะ
ไปไกลแล้วนะ
การพังงาดออกมาสู่สากลเนี่ยคงจะมากกว่าเท่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้อย่างมากนะฮะครับ
ครับ
และพอเป็นไงครับพอทรัมป์แพ้เลือกตั้งในทรัมป์ 1.0 นี่นะฮะในปลายปี 2020 เนี่ยไบเดนขึ้นมาต่อเป็นไงครับไบเดนก็ทำตัวเป็นทายาทรับไม้ต่อของสงครามเย็นเทคโนโลยี
อาจจะทำต่อ
<laughs> หรือว่า ไอ้สงครามเย็นทางด้านไอทีนี่นะครับกับจีนต่อนะปรากฏว่าเพียงแค่ ปีครึ่งเศษๆนะครับก็คือตั้งแต่ต้นปี 2021 จนถึงประมาณสัก กลางปี 2022 นะฮะปรากฏว่าเป็นไงครับ มีสถาบันและบริษัทต่างๆนะครับสถาบันวิจัยมหาวิทยาลัยต่างๆของจีนเนี่ย อีกร่วม100บริษัทที่ถูกขึ้นบัญชีดำครับนะเห็นหรือยังครับว่าปฏิบัติการของเมืองทะลวงป่าเนี่ยมันต่อเนื่องมันรุนแรงมันขยายตัวขอบเขตกว้างขวางมากขึ้นอย่างมากมายยังไงนะครับนะและที่มากมากก็คือนะครับก็คือเมื่อ
อืม
วันที่ 6 ตุลาคมของปีที่แล้ว ก่อนที่ไบเดนจะลงจากตำแหน่ง ไบเดนมีปฏิบัติการยังไงครับอันนี้เรียกว่าเป็นการตะลุยป่าอย่างทิ้งทวนนะอย่างแท้จริงนะครับเขาทำไงครับคุณนุ้ยครับ
ทำไมครับ ทำไมครับ
คราวนี้ขึ้นบัญชีดำไม่ใช่เฉพาะนะครับ บริษัทของสหรัฐอเมริกาที่จะ ไม่ใช่เฉพาะบริษัทจีนที่ไม่ให้บริษัทอเมริกาเข้าไปปฏิสัมพันธ์ติดต่อค้าขายด้วย หรือว่าร่วมลงทุนด้วยอย่างเดียวนะครับยังห้ามไม่ให้บริษัทอเมริกาเนี่ยที่เกี่ยวกับบรรดาไฮเทคทั้งหลายเนี่ยไปลงทุนในจีน และแม้แต่บุคลากรนะครับ <laughs> ที่ไปอยู่ในจีนแล้วเนี่ยก็จะต้องถอนตัวออกนะ เพราะปกติแล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยมีความสามารถมากๆทางด้านไหนในเรื่องของไออุตสาหกรรมชิปหรือว่าเซมิคอนดักเตอร์ครับคุณครับ
ครับ
อเมริกานี่เก่งมากเรื่องไหนครับ
เรื่องไหนครับนั่น
อเมริกานี่เขาไม่ได้ผลิตชิปเองเป็นเรื่องเป็นราวเขามี market share น้อยมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบรรดา
อืม
อุตสาหกรรมต้นน้ำของไอทีนี่นะครับนะปรากฏว่าอเมริกาเนี่ยเป็นผู้ครอบครองตลาดเลยนะก็คือบรรดาบริษัทที่ผลิตเครื่องมือผลิตอุปกรณ์ที่เกี่ยวพันกับเรื่องการผลิตเซมิคอนดักเตอร์และก็ชิปคอมพิวเตอร์ทั้งหลายนี่นะฮะนะครับไม่ว่าจะเป็น Applied Material Applied Material นี่เก่งเรื่องอะไรครับเก่งในเรื่องของการ ผลิต เป็นผู้ผลิตเครื่องมือผลิตชิปที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับแล้วก็ KLA นะครับนี่ก็เป็นผู้ก็ว่าเป็น provider ทางด้าน wafer inspection การตรวจสอบพวกแผงเวเฟอร์นี่นะฮะนะครับแล้วก็ไอ้เครื่องมือ measurement machine นะฮะเครื่องมือในการวัดไอ้วัดอะไรต่างๆซึ่งมีความสำคัญมากเพราะว่าการผลิตชิปเนี่ยมันต้องอาศัยความแม่นยำสูงใช่ไหมฮะนะครับหรือว่า
ครับ
Lam Research นะฮะ Lam Research ที่เก่งทางด้าน etching tool etching tool นี่สำคัญมากในการติดบรรดาชิปหน่วยความจำทั้งหลายพวก NAND พวก DRAM อะไรทั้งหลายนี่นะฮะปรากฏว่าไงครับปกติแล้วบริษัทเหล่านี้ไปหากินในจีนเนี่ยเป็นวรรคเป็นเวรเพราะว่ามี market share ในจีนเนี่ยไม่หนี
เยอะ
30 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อบริษัททั้งสิ้นนะฮะที่เป็นประกอบการในจีนนะฮะ
ครับ
ที่ค้าขายกับจีนเนี่ยมันก็เลยมีการส่งบุคลากรไปประจำในบริษัทใหญ่ๆของจีนเช่นแถวแยงซี นะครับ Memorial Technology นะครับซึ่งเป็นบริษัทผลิตชิปทางด้านไอ้หน่วยความจำเนี่ยที่ใหญ่สุดของจีนนะฮะพวกฉางซิน Memory Chip อะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมีบุคลากรของอเมริกาเนี่ยเข้าไปเนี่ยเยอะแยะมากมายก็ต้องถอนตัวออกหมดเลยนะครับเพราะ คำสั่งของไบเดนนี่นะฮะและขณะเดียวกันก็ยังขยายไปสู่พันธมิตรต่างๆเช่น ASML ก็ดีบริษัทของ ยุโรปอื่นๆก็ดีบริษัทของญี่ปุ่นก็ดีนะครับพวกนิคอนพวกแคนนอนนะครับนะหรือแม้แต่ โตเกียวอิเล็กทรอนเนี่ยพวกนี้จะเป็นบริษัทผลิตชิปที่สำคัญ ของชาติที่เป็นพันธมิตรกับอเมริกาก็ให้พวกเนี้ยไม่ไปติดต่อปฏิสัมพันธ์กับจีนในเทคโนโลยีชั้นสูงต่างๆนะฮะถ้าจะขายพวก legacy chip หรือว่าชิปมวลชนก็โอเคนะครับนะ และจีนเนี่ยมีปฏิบัติการแบบไอ้สงครามกองโจรก็ทำไงครับคุณผู้ชมครับ
ทำไง วิธีการของวิธีการสงครามกองโจร
หัวเว่ยนี่เป็นฐานที่มั่นสำคัญเลยนะฮะก็คืออะไรครับก็คือไปเชื่อมโยงกับบรรดา
ครับ
partner แล้วก็มีการตั้งบริษัทลูกขึ้นมาเพื่อนำไปสู่การผลิตชิปด้วย ผลิตทั้งชิปผลิตทั้งเครื่องมือผลิตชิปภายในประเทศได้ด้วยตัวเองนะตัวอย่างเช่นเลยครับ
อ๋อ
ไปร่วมมือกับฝูเจี้ยนจิ้นหัว Integrated Circuit Company หรือว่า GHICC นะครับนะ
ครับ
บริษัทเนี่ยเป็นบริษัท ที่ผลิตไอ้ Memory Chip ที่แรกๆของจีนนะฮะนะครับก็ปรากฏว่าแรกๆก็ย่ำแย่เพราะว่ามันต้องใช้เครื่องมืออะไรต่างๆจากนอกประเทศเยอะใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ก็ตั้งหลักได้ก็ผลิตเองนะครับแล้วก็ยังมีเลยครับยังมีพวกนอร่านะครับนะครับคือปกติแล้วเนี่ยวิธีการของหัวเว่ยเนี่ย หัวเว่ยเนี่ยมีหน้าที่ในการดีไซน์ชิป นะเพราะว่าเขาต้องเป็นผู้ใช้ไง
อ๋อ แค่ออกแบบชิปนั่นเอง
นะเขาจะเป็นผู้ออกแบบนะฮะ
ครับ ครับ
เดิมนั้นเนี่ยถ้ายังมีความสัมพันธ์กับต่างประเทศดีดีเนี่ยเขาก็จะเอาไอ้ที่เขาออกแบบไปให้ใครผลิตต่อครับเหมือน NVIDIA เลยก็คือให้ใครผลิตครับ
อ่าครับ ก็ให้ TSMC ทำนะฮะ
ก็คือไปให้ไต้หวันไปให้ เกาหลีใต้ไงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
TSMC เนี่ยที่เป็น foundry ใหญ่สุดของโลกนี่นะฮะ
ครับ
ก็เป็นผู้รับจ้างผลิตใช่ไหมฮะแต่ว่าพอหัวเว่ยไปเจอแบบนี้เข้าไปครับหัวเว่ยก็เลยไปครับก็เลยใช้ปฏิบัติการแบบอะไรครับสงครามกองโจร
ครับผลิตให้หัวเว่ย
guerrilla warfare เขาทำไงครับคุณตุลครับ
ทำได้ครับ
ก็คือบ่มเพาะบรรดาบริษัทภายในประเทศขึ้นมานะครับทั้งที่ตั้งเองทั้งที่บริษัทลูกของหัวเว่ยเองอย่างที่ผมกล่าวถึงนะครับว่ามีทั้งฝูเจี้ยนจิ้นหัว Integrated Circuit Company มีทั้งนอร่าเทคโนโลยีกรุ๊ปนะฮะแล้วมีชูเหลียงอิเล็กทรอนิกส์นะฮะซึ่งเป็นนะครับเป็นผู้ผลิตไอ้ทำไอ้ชิป
โอเค
packaging service เนี่ย
อืม
provider ที่ใหญ่มากของจีนนะครับนะครับแล้วก็ไปสร้างอะไรขึ้นมาอีกครับยังตั้งบริษัทอีกเยอะแยะมากมายของหัวเว่ยตั้งเองโดยตรงที่ออกแบบชิปก็คือครับก็คือ HiSilicon Technology เหล่านี้เป็นต้นนะครับ
โอ้ ครับ
ซึ่งเป็นผู้ออกแบบ AI ชิปก็ดีนะครับชิปที่เกี่ยวพันกับเรื่องของระบบ 5G นะครับ micro mobile processor อะไรทั้งหลายนี่นะครับนะเป็นไงครับก็ปรากฏว่าวิธีการของจีนก็คืออะไรครับหนึ่ง ปฏิบัติการสงครามกองโจรในประเทศและสองคือปฏิบัติการสงครามกองโจรนอกประเทศคืออะไรครับ ก็คือไปติดต่อกับบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กทั้งหลายเนี่ยซึ่งไม่เกี่ยวพันกับบริษัทใหญ่ๆที่ ไปเป็นพันธมิตรโดยตรงกับสหรัฐอเมริกาเห็นไหมยังครับและนี่คือวิธีการที่จีนใช้แล้วปรากฏว่าใช้ได้ผลนะครับเพราะตอนนี้จีนก็พยายามตั้งหลักขึ้นมาอย่างรวดเร็วและอย่างมากนะครับนะ แล้วก็ทำให้สามารถผลิตชิปพึ่งพากันผลิตชิปภายในประเทศได้ด้วยตัวเองอย่างค่อนข้างมีนัยสำคัญในขณะนี้นะครับนะ ครับนั่นคือแนวโน้มที่ได้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ว่า ประเทศหนึ่งใช้ปฏิบัติการเมืองทะลวงป่านะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันอีกชาติหนึ่งใช้สงครามกองโจรเพื่ออะไรครับเพื่อเอาป่าไปล้อมเมืองคราวนี้เมืองทะลวงป่ากับป่าล้อมเมืองเนี่ยใครจะมีความสำเร็จมากกว่าขอให้จับตาดูกันต่อไปครับเนี่ย
ครับ ครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามนะครับ